สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะเราพบกันอีกครั้งหนึ่งเช่นเคยนะคะทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะก็มาจัดรายการเช่นเดิมพร้อมกับคุณพ่อของก่อยนะคะนายแพทย์สุดชัยปัญญารชุนสวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก้อย
ค่ะวันนี้เรามาคุยกันต่อนะคะพ่อคะเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระดูกพรุนนะคะที่ครั้งที่แล้วเรามีการคุยกันไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของหลายเรื่องเลยเรื่องของการใช้ยานะคะในการที่จะ รักษาผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนในระยะเริ่มต้นเช่นจะ มีแคลเซียมแล้วก็วิตามินดีนะคะที่ต้องทานคู่กันถูกไหมคะ แล้วก็ เรายังไม่ได้คุยกัน ต่อเพราะว่าหมดเวลาแล้วนะคะครั้งที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนในกรณีที่มีปัญหาเรื่องของกระดูกพรุนเยอะๆที่มีค่า T-score เนี่ยน้อยกว่า -2.5 ใช่ไหมคะเพราะที่วันนั้นเราคุยกันไว้ว่า
ใช่
ว่าถ้าเกิดในกรณีที่มีผู้ป่วยแล้วมีค่า T-score ต่ำมากๆแล้ว
ต่ำกว่า
ใช
-2.5 เนี่ย่
แล้ว
เช่นเป็น-3อะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้กลุ่มนี้เรา จะมีวิธีการรักษายังไงได้นอกจากการที่มีการทานแคลเซียมทานวิตามินดี
คือท่านผู้ฟังต้องทราบว่าในผู้สูงอายุเนี่ย จะมีบางกลุ่มเนี่ยซึ่งละเลยต่อการออกกำลังกายละเลยต่อการดูแลเรื่องอาหารที่มี แคลเซียมรวมทั้งไม่รับประทานยาไม่ ตากแดดอะไรอย่างเงี้ยนะขาดทั้งแคลเซียมขาดทั้งวิตามินดีเนี่ย ในที่สุดทิ้งเอาไว้จนกระทั่งเกิด กระดูกพรุนนะกระดูกพรุนนี่ก็หมายความว่า T-score ที่เราตรวจเนี่ยมวลกระดูกเนี่ยต่ำกว่า -2.5 ในกลุ่มนี้ แพทย์นั่นจะพิจารณานะว่าควรจะให้ยาอะไร เพื่อช่วยเสริมไม่ให้กระดูกเนี่ย
มันพรุนมากกว่านี้
พรุนมากไปกว่านี้นะ
ค่ะ
ในยาที่จะให้เนี่ยแพทย์จะเลือกมีอยู่2กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือยาที่ยับยั้งการสลายตัวของกระดูกจำได้ไหม
ค่ะ
เซลล์กระดูกเนี่ยมันจะมีการสลายตัวไปเรื่อยๆธรรมชาติมาแล้วก็มีการสร้างชดเชยขึ้นมา
เป็นธรรมชาติของมันเนาะ ค่ะ
แต่นี้ถ้าเปิดการสลายเนี่ยมากกว่าการสร้างเพิ่มขึ้นมาก็กระดูกก็จะพรุนไปเรื่อยๆบางไปเรื่อยๆจะมียากลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ายายับยั้งการสลายตัวของกระดูกนะ พวกนี้อยู่ในกลุ่มที่ ถ้าภาษาทางยาเขาเรียกว่าไบฟอสโฟเนตนะไม่ต้องไป
ไปจำเนาะ ค่ะ
คืออันนี้ก็ถ้าเราทานไว้เนี่ยก็จะทำให้กระดูกเนี่ย ไม่สลายตัวมากเกินไปเมื่อกระดูกไม่สลายตัว
อืม
กระดูกที่สร้างใหม่ก็ช่วยทำให้กระดูกเนี่ย
แข็งแรงขึ้น
แข็งแรงขึ้นก็ทำให้คนนั้นก็ไม่เกิดโรคกระดูกบาง
ค่ะ
กับยาอีกตัวหนึ่งซึ่งอาจจะ แพงหน่อยนะคือยาที่กระตุ้นการสร้างกระดูกใหม่เห็นไหมคือจะสลายไปเท่าไหร่ก็เราก็ไม่ว่าแต่เราก็จะฉีดให้ยาเนี่ย
อืม
เพื่อกระตุ้นทำให้กระดูกเนี่ยสร้างมากขึ้นเร็วขึ้น
สร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
อืม
นะอันนี้มันก็เป็นทางเลือกสองทางอันนี้แล้วแต่
อันนี้ เป็นยาทานหรือเป็นยาฉี่แล้วพ่อ
มีทั้งทานมีทั้งฉีด
อ่า
นะ
ซึ่งอันนี้
อันนี้ต้องรายละเอียดเนี่ยต้องคุยกับคุณหมอ
อ๋อคุณหมอก็จะเป็นผู้วินิจฉัยเองว่าคนไข้รายไหนที่สมควรที่จะให้ยาประเภทไหนนะคะอืมค่ะ
ใช่ คราวนี้ พูดไปแล้ว ก็อยากจะสรุปซะหน่อยนะ
สรุป อืมอืมค่ะ
คือท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไม เราควรจะได้รับแคลเซียมเมื่อไหร่ทำไม เราถึงจะต้องเริ่มรับทานยาแคลเซียมเมื่อไหร่เราถึงจะ หยุดยาอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
จะขอสรุปงี้แล้วกันเพื่อให้เข้าใจนะในการรักษากระดูกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย นะเมื่อเกิดเด็กเกิดมาใหม่ๆเนี่ย ถามว่าจะขาดแคลเซียมไหมไม่ขาดหรอกเพราะอะไร เพราะเด็กทานนมดื่มนมแม่นมกระป๋องนมผงอะไรก็แล้วแต่ซึ่งในนมเนี่ยมันจะมี
แคลเซียม
แคลเซียมมีวิตามินเนี่ยพร้อมทั้งสารอาหารต่างๆเยอะแยะไปหมด
ค่ะ ค่ะ
นะเมื่อเด็กก็จะเติบโตด้วยนมในระยะแรกๆนะ พอเริ่ม ไม่ทานนมก็จะมีอาหารเสริมอย่างอื่นใช่ไหมเด็กๆนี่ก็กินอะไรกล้วย
กินเนื้ออ่ากินเนื้อสัตว์
ข้าวอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
กินพวก
โปรตีน
โปรตีนผสมไปไข่อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งแม่ก็เป็นคนทำให้
ไข่ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้
อืม
เด็กก็เจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ นะเมื่อหลังจากที่เด็กไม่ทานนมแล้วเนี่ย อาหารอื่นที่พ่อแม่จะต้องดูแลที่สำคัญที่พูดไว้แล้วคือจะต้องได้รับนอกจากข้าวนะข้าวเนี่ยเป็นหลักของคนไทยใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ต้องมีนมมีไข่มีผักอะไร
อืม
ผลไม้เนี่ย นะกระดูกก็จะแข็งแรงขึ้น นะ แล้วก็ควรจะรับประทานอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต นะแล้วก็เด็กนั่นน่ะเป็นธรรมชาติของเด็กแล้วก็ต้องซนเขาก็จะออกกำลังกายเขาไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นการกระตุ้นทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ นะ
ค่ะ
ทีนี้ พอ พ่อเคยพูดแล้วว่า มวลกระดูกของคนเราเนี่ยจะหนาแน่นที่สุดเมื่ออายุประมาณ 30 ถึง 35 ปีหลังจากนั้นก็จะมีการ
เสื่อม
ทำลายฮะทำลายของมวลกระดูกมากกว่าการสร้างขึ้น
อืม อืม
เราก็ ถ้าเราเนี่ยได้รับอาหารที่มีแคลเซียมเพียงพอ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แคลเซียมเสริม
อืมก็คือไม่ต้องทานพวกเม็ดแคลเซียมที่เป็น
ไม่ต้อง
อ่าค่ะ
แต่พออายุมากขึ้นเนี่ยพอถึงประมาณสัก50 หรือ55 ปีเอาละตอนนี้กระดูกเริ่ม
อืม เสื่อมเยอะขึ้นเรื่อยๆอืม
เสื่อมเยอะมีการทำลายมากขึ้นกว่าการสร้าง
ค่ะ ค่ะ
นะสำหรับ ผู้หญิงเนี่ยก็ประมาณ50 ถึง 55 ปี ผู้ชายก็ประมาณ55 ถึง 60 ปีนะ
อืม
ช้าหน่อย นะ
อันนี้ก็แนะนำว่าจะต้องทานแคลเซียมเสริมแล้วใช่ไหม่คะอืม
ใช อันนี้ควรแล้วควรจะได้รับ
ค่ะ
แคลเซียมเพิ่มขึ้นนะ มากน้อยแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแต่ละคนในเรื่องการ ทานอาหารในเรื่องการออกกำลังกาย
อืม
นะ
ค่ะ
หรือว่ามีโรคประจำตัวหรือไม่
อืมค่ะ
แต่นี้เมื่อพอถึงอายุมากขึ้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะพอผู้หญิงเนี่ยอาจจะสัก65 ปี
ค่ะ
ผู้ชายก็ประมาณสัก70 ปีเนี่ยควรจะได้รับการตรวจมวลกระดูกแล้วเพราะตอนนี้เราไม่รู้แล้วว่ากระดูกเราเนี่ยมันแค่ไหน
อืม
ใช่ไหมควรได้รับการตรวจมวลกระดูก เพื่อให้ดูว่ากระดูกเรา บางหรือกระดูกเราพรุนมากก็มาดูเอา
ยัง อืม
T-score จำได้ไหม
ค่ะ
T-score เป็นเครื่องตัดสิน
ค่ะ
นะถ้ากระดูกเนี่ย ผุไม่มาก คืออยู่ในลักษณะของกระดูกบางเฉยๆคือ T-score เนี่ยอยู่ระหว่าง -2.5 ถึง -1 เนี่ย เราก็อาจจะทานแคลเซียมต่อไปเรื่อยๆนะออกกำลังกายตากแดดอะไรไปเงี้ยไปเรื่อยๆก็พอจะอยู่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ T-score เนี่ย ต่ำกว่า -2.5 ที่พูดกันเมื่อกี้เนี่ย นะเราก็ เริ่มที่จะ ต้อง ปรึกษาแพทย์แล้วต้องให้แพทย์เป็นผู้ตัดสินแล้วว่าเราควรจะได้รับยาเสริมสร้างมวลกระดูกหรือควรจะได้รับยา
อืม
ระงับการทำลาย
อืมที่เราคุยกันไปตอนต้นเมื่อกี้นี้นะคะ
ของกระดูก ใช่
ทีนี้มีคำถามนิดนึงค่ะอย่างที่เราจะต้องไปตรวจมวลกระดูกอะไรเนี่ยสำหรับคนที่อายุเยอะอย่างที่เมื่อกี้พ่อบอกว่า60ขึ้นไป70ขึ้นไปเนี่ยควรต้องตรวจบ่อยแค่ไหนคะทุกปีหรือเปล่าหรือว่า
ครับ ก็ไม่ต้องบ่อยมากเราสัก 2-3 ปีครั้งนึงก็ได้ถ้าเผื่อมันไม่ผุไม่พรุนมากไม่บางมากมันก็แล้วป้องกันมันก็จะไม่เสื่อมเร็วไปกว่านั้น
อ๋อ อืม อื
นะ
มค่ะค่ะ
ทีนี้มีปัญหาอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ที่คนมักจะถามว่าถ้า ทานแคลเซียมมากเกินไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม
เออจริงอาจจะมีคนกลัวว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่ากินแคลเซียมเสริมในปริมาณแค่ไหนถึงจะพอแล้วมันกินเยอะไปแล้วมันมีอันตรายต่อร่างกายไหม่
นะ ใช
ค่ะ
อาการที่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างบางทีเนี่ยที่เราพบบ่อยๆนะคือท้องอืดแน่นท้อง หรือบางทีก็ท้องผูก นะมีแก๊สในกระเพาะอาหารมาก บางทีเราก็เลออะไรบ่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
ที่สำคัญอีกอันหนึ่ง ถ้าเผื่อว่าทานมากๆเนี่ยอาจจะเกิด การตกตะกอนของแคลเซียมที่ไตเนี่ย นะทางหรือทางเดินปัสสาวะเนี่ยทำให้เกิดเป็นนิ่วได้
อืม อืมค่ะ
นะ แล้วอีกอันหนึ่งคือถ้าแคลเซียมมากเกินไปก็อาจจะมีผล ทำให้ไปเกาะหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดนี่แข็งตัวแล้วเกิดอะไรขึ้นก็เกิดความดันโลหิตสูงขึ้นมาหลอดเลือดแข็งตัวเนี่ยก็จะ บางทีไปเกาะที่ลิ้นหัวใจบางทีเอ็กซเรย์นี่เราเห็นเลยนะ เห็นเลย
โอ้คนน่ากลัวเนาะอืมค่ะ
แล้วอีกอันนึงเคยจำได้ไหมที่เราพูดถึงเรื่องความดันเนี่ยว่าแคลเซียมนี่ มีความสำคัญต่อการทำงานของหัวใจ
อ่า อ่าค่ะ
ถ้าเผื่อแคลเซียมมันผิดปกติมากเกินไปอาจจะทำให้หัวใจนี่เต้นผิดจังหวะนะ
ค่ะค่ะ
เราก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยอะไรได้
อื ม
นะ
ค่ะ
แล้วก็มีรายงานอยู่ อันหนึ่งเขาบอกว่า แคลเซียมถ้ามากเกินไปเนี่ยอาจจะเกิดมะเร็งของต่อมลูกหมากได้นะ
อ๋อก็ต้องระวัง
อันนี้ก็ยังไม่ยืนยันื
อ ม
นะ
งั้นก็หมายความว่าจริงๆแล้วคือการทานแคลเซียมก็ต้องทานในปริมาณที่พอเหมาะนะคะน้อยเกินไปก็อาจจะทำให้เป็นโรคกระดูกพรุนแต่ถ้ามากเกินไปก็จะมีผลข้างเคียงอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะคะเพราะฉะนั้นคือในปริมาณแค่ไหนถึงจะพอเหมาะถ้าไม่แน่ใจท่านผู้ฟังไม่แน่ใจก็อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอนะคะหรือแพทย์ที่ทำการรักษาอยู่เนี่ยว่าในอายุเท่านี้ด้วยสุขภาพร่างกายประมาณนี้ควรจะได้รับแคลเซียมเท่าไหร่ต่อวันถึงจะเพียงพอและไม่มากเกินไป
พอหมอ ใช่ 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 ใช่
ใช่ไหมคะค่ะอันนี้
ให้แพทย์เป็นคนตัดสินใจ
ให้แพทย์คือแนะนำว่าอย่าไปซื้อทานเองหรือเข้าใจไปเองว่าเอ๊ะควรจะต้องกินลักษณะเป็นเม็ดฟูเท่านี้หรือเป็นเม็ด
อืม
ใหญ่ๆที่เมื่อกี้เนี่ยเมื่อวานนี้วันก่อนนี้เราคุยกันนะคะ
ใช่
ก็ต้องปรึกษาแพทย์ดีกว่านะคะทีนี้ เดี๋ยว ในช่วงหน้านะคะเราจะมาคุยกันต่อว่าจริงๆแล้วค่ะพ่อแต่ว่านอกจากที่เราจะดูแลตัวเองในเรื่องของการรับประทานอาหารที่เหมาะสมในการที่จะเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงแล้วเนี่ยการระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุก็เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ คือในคนไข้ที่เป็นกระดูกพรุนเนี่ยนะ
ค่ะ
จะมาหาแพทย์เนี่ยด้วยเรื่องของกระดูกหักเสมอ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อรู้ว่าเป็นกระดูกพรุนหรือไม่รู้ว่าเป็นก็แล้วแต่ถ้าสูงอายุมากๆเนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการหกล้ม
ค่ะ
พอการหกล้มทีไรเกิดเรื่องทุกที นี่ก๋อยเนี่ย พ่อเคยทราบว่า เคยจัดอบรม
ใช่
ผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
การดูแลผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
ก็อยากให้ก๋อยเนี่ยเป็นคนเล่าหรือแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบหน่อย
ได้เลย ค่ะ
ว่า เราควรจะดูแลยังไงสำหรับผู้ที่สูงอายุแล้วก็เป็นโรคกระดูกพรุน
ต้อง ระมัดระวังยังไงที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
เรื่องหกล้มนี่เป็นเรื่องใหญ่
อืมค่ะ
ก๋อยก็ช่วยอธิบายหน่อยก็แล้วกัน
ได้ ตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยก็คือ
การป้องกันไม่ให้
การ
หกล้ม
ใช่พ่อคะเคยมีคุณหมอหลายคนเนี่ยเขาให้ความเห็นไว้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้สูงอายุเนี่ยมี เกิดอุบัติเหตุหกล้ม นะคะจะหกล้มด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายส่วนอื่นๆในอนาคตของผู้สูงอายุตามมาด้วยเลยอันเนี้ยถูกต้องไหมคะ
เลยแน่นอน
อ่า
เพราะว่าพอเรากระดูกหักเนี่ยอย่างน้อยสุดเราก็ต้องหยุดรักษาตัวไป การหยุดรักษาตัวขาดการเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ร่างกายนี้มันจะเสื่อมสมรรถภาพไป
ใช่ อืม
นะ
ยิ่งถ้าเป็นไหมคะที่พบกันมากก็คือว่าผู้สูงอายุที่หกล้มสมมติว่าสะโพกหักหรืออะไรแล้วที่กลับมาเดินเหินไม่ได้เหมือนเดิมเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็มีโรคอื่นๆแทรก
ใช่ โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่กระดูกสะโพกหักเนี่ยส่วนมากเนี่ยต้องให้การรักษาโดยการผ่าตัดทันทีเลย นะอาจจะภายในวันสองวันเนี่ยต้องควรทำให้ได้
อืม อืม
ถ้าเผื่อไม่ทำเนี่ยอันตรายมาก แล้วก็มีเคยรายงานที่เขารวบรวมไว้เนี่ย บอกว่าในผู้ สูงอายุที่หกล้มกระดูกสะโพกหักเนี่ยถึงแม้จะทำผ่าตัดแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยมันก็สูงมาก
อืม
นะ
อืมหรือโอกาสที่จะกลับมาเดินเหมือนเดิม
ส่วน เดิมเหมือนเดิมก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าเดิม
อืม
แล้วในที่สุดก็จะเสียชีวิตเพราะว่าการอยู่นิ่ง ติดมีโรคแทรกขึ้นมาคือเรื่องการติดเชื้อหรืออะไรเกิดขึ้น
อืม อืมคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ติดเตียงแล้วเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นโรคอื่นๆแทรกเข้ามา
ใช่ ทางที่ดีที่สุดคือหลีกเลี่ยงการหกล้ม
นะค่ะก็วิธีการหลีกเลี่ยงการหกล้มเนี่ยนะคะจริงๆเราก็ทำได้ไม่ยากนะคะแต่ว่าทำได้ไม่ยากเพราะว่าคือจริงๆเราดูว่า ผู้สูงอายุส่วนใหญ่แล้วเนี่ยท่านก็จะใช้เวลาอยู่ที่บ้านซะเยอะใช่ไหมคะเพราะว่าเกษียณอายุแล้วก็จะอยู่ที่บ้านทีนี้เวลาเราอยู่ที่บ้านเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงในเรื่องการที่จะป้องกันไม่ให้
ใช่
มีจุดเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุมีเรื่องอะไรบ้างนะคะแต่ว่าเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องแสงสว่างภายในบ้านค่ะพ่อ เนาะ
ใช่
คือ ผู้สูงอายุหลายๆท่านอาจจะแบบ ชอบอยู่ในห้องใช่ไหมคะอาจจะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นหรือทางเดินต่างๆถ้าในกรณีที่ในบ้านอาจจะแบบแสงสว่างไม่พอ
มืดมืดเกินไป
ก็จะทำให้เดินสะดุดเนาะอันนี้สำคัญเดินสะดุดเดินหกล้มหรือว่าหยิบข้าวของอะไรมองไม่เห็นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
เพราะผู้สูงอายุเนี่ยธรรมดาเนี่ยสายตาก็ไม่ดีอยู่แล้ว
จริงใช่
นะเมื่อสายตาไม่ดีแล้วยังมืดอีกเนี่ยแล้วยังมีของวางเกะกะรกรุงรังเนี่ยก็เสี่ยง
ค่ะก็เรื่องแรกเลยนะคะอันนี้อยากจะแนะนำก็คือในเรื่องของการปรับแสงสว่างภายในบ้านนะคะทีนี้เรื่องที่สองเรามาดูว่าจุดอันตรายต่างๆในบ้านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแปลว่า จุดแรกเลยที่สำคัญก็คือห้องน้ำพ่อ
ใช่
ห้องน้ำเนี่ยเป็น แบบว่าหลายการเกิดอุบัติเหตุของผู้สูงอายุหลายๆเคสเลยเนี่ยอยู่ในห้องน้ำในห้องน้ำเนี่ยถามว่าในห้องน้ำเนี่ยพื้นเนี่ยนะคะที่จำเป็นที่สุดก็คือว่า
ลื่นหกล้มในห้องน้
คือพยายามอย่าให้พื้นเนี่ยเปียกแล้วก็ลื่น
ำลื่น
นะคะแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่า บ้านไหน
มีราว
ใช่บ้านไหนที่มีผู้สูงอายุคือราวจับในผนังตามจุดต่างๆในห้องน้ำเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเนาะพ่ออย่างบ้านเราอ่ะในห้องน้ำเนี่ยติดราวแบบแทบจะทุกมุมเลยนะคะใช่ไหมคะ
เดินไปไหนก็เกาะไปได้ตลอด
อันนี้สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ประตูเปิดเข้าไปเลยนะคะมีราวจับนะคะทางเดินไปถึงโถส้วมนะคะตรงโถส้วมก็ต้องควรจะต้องมีที่จับเวลาลุกนั่งจะได้ลุกนั่งสะดวกนะคะ
พื้นน่ะต้องไม่ลื่นอันนี้สำคัญบางทีเรา ล้างพื้นมีสบู่ค้างอยู่เนี่ยมันทำให้ลื่นนะอันนี้ต้องระวัง
ค่ะแล้วก็ที่อยากจะแนะนำอีกเรื่องนึงนะคะท่านผู้ฟังคือห้องน้ำเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุถ้าเป็นไปได้อย่าล็อกกลอนด้านใน นะคะอันนี้คือเจอมาหลายหลายบ้านและหลายเคสเลยนะคะคือว่าบางทีผู้สูงอายุเข้าไปในห้องน้ำแล้วล็อกประตู แล้วบังเอิญเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยคนข้างนอก
ลุกไม่ได้เปิดไม่ได้
ลุกไม่ได้ คนข้างนอกเข้าไปช่วยไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ควรจะต้องระมัดระวังแล้วก็ อีกอันนึงที่เขาแนะนำมากคือถ้าเกิดห้องน้ำของบ้านไหนที่มีอ่างอาบน้ำเนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรผู้สูงอายุใช้
ไม่ควรอย่างยิ่งไม่ควรมีอ่าง
ใช
ปีน่ป่ายได้ไม่สมควรทำ
นะคะอันนี้คือไม่ควรเลยแล้วก็อยากแนะนำอีกอันนึงคือผู้สูงอายุที่อาจจะมีปัญหาเรื่องขาเนี่ยจัดเตรียมเก้าอี้สำหรับนั่งอาบน้ำนะคะเอาวางไว้ให้นะคะตรงพื้นที่อาบน้ำเนี่ยท่านก็จะได้แบบสามารถจะนั่งอาบน้ำได้นะคะ
ยืนอาบแล้วก็ฟอกสบู่ล้างหน้าหลับตาเดี๋ยวก็ลื่นหกล้ม
ใช่ใช่นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเมื่อกี้ย้อนกลับไปนิดนึงคือไฟในห้องน้ำก็ต้องสว่างเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญทีนี้เรามาดูอีกห้องหนึ่งที่เป็นจุดเสี่ยงเหมือนกันนะคะก็คือห้องนอนนะคะห้องนอนเนี่ย ส่วนใหญ่อันเนี้ย ก็เห็นในบ้านเราเนี่ยนะห้องนอนส่วนใหญ่จะต้องอยู่ชั้นบนนะเราก็ชั้นล่างเนี่ยก็เป็นห้องรับแขกห้องทานข้าวอะไรก็ว่าไปทีนี้สิ่งที่แนะนำหลายๆบ้านเลยนะคะที่มีผู้สูงอายุแล้วก็คือว่าอยากให้ย้ายห้องนอนลงมาอยู่ข้างล่างเพราะอะไร
ใช่อย่าให้ขึ้นกระไดลงกระได
ใช่ เรื่องการ ไม่ให้ขึ้นกระไดแล้วนะคะก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ย้ายลงมาอยู่ชั้นล่างซะนะคะแล้วก็จัดห้องนอนให้เรียบร้อยทีนี้
ดี
ในห้องนอนเนี่ยถามว่าเราควรจะทำยังไงคือห้องนอนถ้าเป็นไปได้ก็คือให้อยู่ใกล้ห้องน้ำไว้ ใช่ไหมคะเพราะ
ใช่
ผู้สูงอายุยังไงก็แล้วแต่กลางคืนอ่ะบางทีก็ต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ
และตื่นกลางคืนมาปัสสาวะเนี่ยจะหกล้มบ่อยมากเลยนะ
เออใช่
พอลุกขึ้นมาก็เซแล้วล้มลงนะเพราะฉะนั้น ถ้ามีที่ปัสสาวะอยู่ใกล้เตียงได้ก็ยิ่งดี
ใช่เดี๋ยวนี้มันมีนะเพราะนะเดี๋ยวนี้โอ้โหเขาทันสมัยเขามีแบบโถปัสสาวะที่เคลื่อนที่ได้นะคะพอเห็นเยอะแยะมากมายค่ะท่านผู้ฟังลองไปหาดูตามร้านที่เป็นพวกร้านที่ขายอุปกรณ์พวกนี้นะคะถ้าห้องนอนอาจจะอยู่ไกลกับห้องน้ำนิดนึงก็ไปซื้ออย่างเงี้ยโถไอ้ที่ขับถ่ายเนี่ยที่มันเคลื่อนที่ได้เนี่ย
ใช่ วางไว้ข้างเตียง
วางไปข้างเตียงนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยในช่วงกลางคืนนะคะถ้าผู้สูงอายุแบบอยากเข้าห้องน้ำนะคะอีกอันนึงก็คือว่า สวิตช์ไฟต่างๆเนี่ยสวิตช์หัวเตียงเนี่ยก็ควรจะต้อง
อยู่ใกล้ตัว
ใช่อยู่ใกล้ตัวนะคะ
เตียงต้องไม่สูงนะ
เตียงต้องไม่สูงแล้ว
ให้ยืนได้ลุกขึ้นได้ช่วยตัวเองได้ นะไม่ควรนอนพื้นราบด้วย
เพราะว่าลุกยากใช่ไหมพื้นราบหมายถึงว่าพื้นราบพื้นที่ไม่มีเตียงก็จะลุกยากนะคะ
ลุกยาก ใช่ หรือต้องนอนบนเตียงแต่ว่าสูงพอสมควรถ้าเตียงสูงมากเดี๋ยวตกเตียงลงมาอีกขึ้นลงลำบาก
เรื่องตกเตียงนี่ก็ต้องระวังเนาะค่ะบางทีแบบผู้สูงอายุนอนพลิกไปพลิกมา
เตียงลูกล้อต้องเลิก
เตียงไม่ควรจะเป็นเตียงลูกล้อถูกไหมคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ ยิ่งดีมากคือมีที่กั้นเตียงนิดนึง
แน่นอน
ใช่ไหมคะไม่ให้เผลอกลางคืนบางทีนอนหลับเพลินอย่างเงี้ยค่ะร่วงลงมานะคะอันนี้ก็สำคัญแล้วก็
แสงสว่างนะ
ค่ะ แสงสว่างใช
แล้วข่องต่างๆก็ในห้องนอนนี่ควรจะโล่งไม่ควรจะเกะกะลุกออกมาเดี๋ยวไปสะดุดนู่นสะดุดนี่ นะ
คือบางบ้านเนี่ยคือเตียงมีในห้องนอนมีเตียงนอนแล้วมีตู้เสื้อผ้า ทีนี้ตู้เสื้อผ้าก็ควรจะแบบไปอยู่ด้านหนึ่งของเตียงเนาะอย่ามา
ใช่
เกะกะใกล้ๆกันเพราะงั้นมันจะเดินแล้วหกล้มได้ใช่ไหมคะ
ในห้องนอนห้องน้ำพูดแล้ว
ค่ะห้องอีกห้องหนึ่งที่ผู้สูงอายุอยู่กัน หมายถึงว่าใช้ชีวิตอยู่มากก็คือห้องครัว นะคะห้องครัวห้องทานข้าว ห้องครัวห้องทานข้าวเนี่ยเป็นจุดอันตรายอีกจุดหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือบางทีแบบบางบ้านนะคะพ่อก็เห็นว่าห้องครัวเนี่ยกับโต๊ะทานข้าวเนี่ยอยู่ใกล้กันทีนี้เวลาเราทำกับข้าวเนาะบางทีเราก็ทำกับข้าวแล้วเราก็ทำของทำอะไรหกลงที่พื้นน้ำมันอย่างเงี้ย
ลื่น
ใช่ลื่นนะคะอันนี้ก็สำคัญในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะพื้นครัว ให้ดีนะคะรวมถึงอุปกรณ์การทำครัวเครื่องครัวไม่ว่าจะเป็นมีด จานชามช้อนส้อมที่วางเกะกะเนาะวางเกะกะ
เก็บให้เป็นที่เป็นทาง
นะคะอันนี้ก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะคะบางทีผู้สูงอายุเดินไปเงี้ยจะไปหยิบน้ำมาทานจะไปหยิบมีดหยิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หล่น เกิดอุบัติเหตุได้แล้วก็ อีกเรื่องนึงสำหรับห้องครัวนะคะที่เคยเห็นเยอะมากคือ บางบ้านที่เก็บของไปชั้นบนอะที่มันเป็นตู้ข้างบนอะโอ้โห
ปีนขึ้นไปหยิบโอ้ยล้มลงมา
ล้มลงมานี่ไม่คุ้มเลยนะคะไม่คุ้มเลยแล้วอันนี้เราถ้าเกิดใครเรามีเขาแชร์กันมาให้ดูเยอะมากเลยนะไปเห็นแบบปีนกระไดขึ้นมาไม่ต้องปีนกระไดครับเอาเก้าอี้วางเนี่ยแล้วผู้สูงอายุปีนขึ้นเก้าอี้
ปีนเข้าปีนด้วยหยิบเลย
แล้วไปหยิบของในครัวของในตู้
ไม่บอกใครอ่ะ
ค่ะเรื่องนี้อันตรายมากนะคะ
มีอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของบันไดนะ
ใช่บันไดนี่ก็ตกกันเยอะแล้ว
แต่ข้อสังเกตนะในวงการแพทย์เนี่ยคือคนไข้เนี่ยจะล้มตกลื่นกระไดเนี่ยส่วนมากจะเป็นขั้นสุดท้าย
อืม
พอเขาจะมองเขาคิดว่ามันหมดแล้ว
อืม
แล้วเขาก็เหยียบขั้นสุดท้ายสายตาเขาไม่ดีพอเขาเหยียบไปเนี่ยโดยเขาคิดว่าหมดแล้วมันก็ขมำ อันนี้เจอได้บ่อยแล้วก็แปลกเลยตกกระไดทีไรเหยียบขั้นสุดท้ายทุกที
อืม อืมคือมองไม่เห็นนะเนาะตาก็มองไม่ดีเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาของบันไดนะคะเรื่องที่หนึ่งเลยอันนี้ที่แนะนำคือ
ตาไม่ดีอยู่แล้ว
ให้ทำราวบันไดเนี่ยจริงๆถ้ามีสองข้างเลยก็ดีนะพ่อเนาะ
ต้องมีราว ใช่
คือทั้งซ้ายทั้งขวา
แต่ดีที่สุดก็ไม่ขึ้นลงกระไดโดยไม่จำเป็น
ใช่
นะ
แล้วก็พื้นบันไดเนี่ยติดไอ้ตัวเทปนะคะเทปกันลื่นนะคะติดเอาไว้หน่อยก็ดีนะคะในแต่ละขั้นเนาะเวลาที่
แต่ต้องระวังนะระวังสะดุด
เราสะดุดนะคะแล้วก็ข้าวของเนี่ยห้ามวางเกะกะที่บันไดเด็ดขาด
ใช่
นะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญคือถ้าลงตกบันไดลงมาแล้วเนี่ย กระดูกขาแข้งหักสะโพกหักนี่ก็เยอะนะคะ อีกค่ะ
อีกอันหนึ่งเนี่ยที่อยากจะนั่นคือเรื่องการออกนอกบ้านเนี่ย
ค่ะ
อุบัติเหตุที่เกิดนอกบ้านนี่เยอะเหลือเกิน
อืม
นะคือถ้าเปิดว่าคนธรรมดาเวลาเจออุบัติเหตุล้มหรือรถชนหรืออะไรเนี่ยซึ่งเราเจอบ่อยก็เขาก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
แต่พวกที่มีกระดูกพรุนเนี่ย
ค่ะ
นะล้มนิดเดียวพอรถชนนิดเดียวเบาๆก็ล้มก็กระดูกหักทุกทีเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นก็ไปไหนก็ควรจะมีคนไม่ควรไปหรือมีคนไปเป็นเพื่อนด้วย
อืม ไปเป็นเพื่อนแล้วก็ ถ้าใครคิดว่ายืนไม่มั่นเดินไม่มั่นถือไม้เท้าไปด้วยก็ดีนะคะเครื่องป้องกันเนี่ยนะคะถือไปติดมือไปยังไงเนี่ยก็ยันกันล้มไว้ได้นะคะ
ใช่ ไอ้สี่ขาดีสุด
สี่ขาดีสุดนะคะอันนี้ก็แนะนำว่าถ้าจะออกนอกบ้านนะคะก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน
แต่คนไม่ค่อยใช้อาย
ใช่ใช่จริงจริงค่ะ ก็นะคะอีกเรื่องนึงที่อยากจะทิ้งท้ายไว้นะคะก่อนที่จะหมดเวลาก็คือเรื่องพื้นนะคะพ่อพื้นของในบ้านเนี่ย
เรียบ
ต้องเป็นพื้นเรียบคือเห็นหลายบ้านมากเลยที่ใช้พรมอันเล็กๆอะพ่อนะปูไว้อย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่
สะดุดพรมหกล้มเองนี่แหละค่ะอันนี้ก็เยอะ
ใช่ ไม่ควรมีพรมหรอก
นะคะไม่ถ้าไม่ปูพรมได้จะดีมาก
พรมเป็นแผ่นๆนะถ้ามีก็มีเป็นแผ่นใหญ่ไปเลย
เป็น wall to wall ไปเลยนะปูให้เต็มห้องไปเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะก็
เออ
เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะคะในรายการก่อนหน้านี้ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งบ้านสำหรับผู้สูงอายุก็ย้อนกลับไปฟังได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาหมดลงอีกแล้วค่ะพ่อ นะคะเราคงต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะค่ะก็ยังไงครั้งหน้านะคะติดตามฟังนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะสำหรับวันนี้ก่อนกับคุณพ่อขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรายการนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ